พามาดูกับเจ้าคันนี้ครับ Benz ซี สองห้าศูนย์ ครับ คันนี้เป็นตัว ซี จี ไอ ครับ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบสาม นะครับผม ได้เป็นล้อ เอ็ม จี ครับ ขอบ สิบแปด นะ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผม นี่เลขไมล์นะครับ คันนี้นะให้ดูกัน เปิดปิดได้ปกตินะครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเจี๊ยบครับผมช่องรวมรวมรถนะครับผมครับวันนี้ครับอยู่กันที่นี่เลยครับบางพลีนะครับผมนี่พามาดูกับเจ้าคันนี้ครับ Benz ซี สองห้าศูนย์ ครับคันนี้เป็นตัว ซี จี ไอ ครับ หนึ่งจุดแปด ปี สองพันสิบสาม นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้ครับสีสันเรียบร้อยสวยงามครับเนี่ยสีขาวสวยๆครับนี่เดี๋ยว พาดูกันเลยนะครับผม นะครับเดี๋ยวพาดูรอบๆคันครับ เริ่มตั้งแต่ ด้านนอกครับมาเริ่มที่ไฟหน้าครับดูครับ ตัวโคมครับค่อนข้างเรียบร้อยครับใสๆเลยครับนี่ให้ดู ตัวโคมยังใสๆครับไม่มีคราบเหลืองไม่มีอะไรนะครับผมตัวปัดน้ำฝนครับ เอ่อตัวฉีดน้ำด้านหน้ามีครับ นี่นะตัวไฟ แอล อี ดี แล้วก็พวกเซ็นเซอร์ครับนี่ด้านหน้าครับมีครบหมดเลย นะครับผมนี่ด้านหน้าหน้าตาแบบนี้ครับ ตัวกล้องตรงโลโก้นะครับผมนี่นะนี่ครับให้ดู ดูด้านหน้ากันนี่ครับหน้าตาค่อนข้างเรียบร้อยครับพี่ เส้นเส้นสายต่างๆนะครับเหลี่ยมสันเนี่ยค่อนข้างสวยครับรวมถึงดูตัวโลโก้ครับตัวนี้เป็น ตัวโลโก้ที่เป็นดาวจมนะครับนี่อยู่ด้านหน้า นะครับผม นี่นะให้ดู อีกฝั่งครับ นี่ครับหน้าตาแบบนี้เลย ด้านหน้าครับค่อนข้างเรียบร้อยดูนี่เดี๋ยวพาดูในส่วนนี้ครับ ตัวแกะต่างๆครับนี่ เรียบร้อยนะแล้วตัวนี้ครับ ได้เป็นล้อ เอ็ม จี ครับขอบสิบแปดนะ เดี๋ยวหน้าตาแบบนี้ครับมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานว่ากันไปนะครับผม ถัดมาครับในส่วนของกระจกมองข้างครับ นี่ครับมีทั้งตัวไฟเลี้ยวก็ตัวกล้องที่เป็นบอกเรื่อง blind spot นะครับผม นี่นะ เส้นสายต่างๆครับนี่ครับอยากให้ดูครับ รถบ้านเดิมๆครับคันนี้ครับ จากด้านหน้าถึงด้านหลังนี่ครับสังเกตดูครับตัวเส้นสายค่อนข้างคมครับ นี่ครับความเรียบร้อยนะแบบนี้เลย นี่ครับแล้วถัดมาครับดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างครับ ในส่วนของพวกไฟต่างๆนะครับนี่นะ ตัวนี้เนี่ยจะมีสปอยเลอร์หลังเป็น ducktail มาให้ นี่นะครับผม อันนี้มีติดมาด้วย แล้วก็ด้านหลังก็จะมีตัวส่วนของพวกเซ็นเซอร์ครับ นี่นะ รอบคันครับคันนี้ กล้องหลังอะไรมีหมดนะครับผม นี่ให้ดูกันก่อน ความเรียบร้อยครับ รอบคัน เราจะดูไล่เรียงดูภายในกันนะครับผม เดี๋ยวมาดูภายในกัน ภายในครับอ่าขออนุญาตให้ดูตั้งแต่ในส่วนของแผงประตูครับผมนี่ดูความเรียบร้อยครับแผงประตูเดิมๆนะครับเนี่ยภายในครับ นี่ครับค่อนข้างเรียบร้อยครับ ตัวเบาะครับเป็นหนังกับคันทาร่านะครับผมนะเป็นหนังกับผ้า ตรงนี้จะเป็นหนังครับตรงนี้เป็นผ้านะส่วนภายในครับเนี่ยให้ดูกันเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้นะครับผมนี่นะหน้าตาเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดอีกทีนึงเดี๋ยวให้ดูเบื้องต้นก่อนครับอันนี้ข้างบนจะเป็น moon roof นะครับผมมาดูซอกต่างๆครับนี่ครับเหมือนเดิมนะเรียบร้อยครับสวยๆนี่ซอกด้านหน้านี่ครับตัวเพจครับนี่นะครับเพจยังอยู่นะครับผมมาครับมาต่อกันในส่วนของบ้านที่สองดูภายในกันครับนี่ครับรถบ้านเดิมๆครับตัวไฟต่างๆครับแผงประตูครับเรียบร้อยครับภายในครับนี่ให้ดูจากมุมนี้นะครับนี่ครับตัวนี้นี่เป็นสายนะเป็นสีแดงด้วยนะครับผมอ่าสายเบลต์นี่นะหน้าตาแบบนี้ครับแล้วดูหลังคาครับตึงๆนะผ้าสายเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันดูนะครับเส้นสายต่างๆครับดีเลยแล้วดูตามซอกเนี่ยนี่นะเรียบร้อยครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันถัดมาครับมาดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหลังสักนิดนึงนี่ครับเดิมๆครับสวยๆนะนี่ด้านข้างตัวผ้าไม่มีขาดไม่มีย่นครับนี่ครับนี่ครับผมให้ดูกันตัวนี้บอกพับได้นะนี่ครับแล้วดูตรงนี้ครับชุด First Aid Kit นะครับผมอยู่ครบนะครับนี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับรวมถึงเส้นสายขอบฝากระโปรงด้านบนให้ดูกันครับตัวไฟติดปกตินะครับผมนี่ครับค่อนข้างเรียบร้อยครับตัวนี้เป็นรถบ้านครับใช้งานเองนะอันนี้ครับใครที่กำลังมองหาอยู่ครับครับตัว ซี สองห้าศูนย์ ครับตัวนี้ครับอยากฝากไว้พิจารณาคันหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวดูภายในสักนิดหนึ่งอ่าใต้ฝาโปรงด้านหลังนะครับ นี่ครับ ตัวแบตต่างๆนะนี่นะ ตัวอุปกรณ์เครื่องมือครับแม่แรง ดูครับดูครับนี่ครับ ดูในส่วนของพวกเม็ดอาร์ค นี่ครับรอยสวยๆเลย นี่ครับเดิมๆครับ นี่นะหน้าตาแบบนี้ครับโอเคไปเดี๋ยวไปต่อกัน ในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บตรงนี้นิดนึง นี่ครับ ตัวกล่องอะไรต่างๆนะ โอเค ไปครับเดี๋ยวเราไปต่อกัน ในส่วนของภายในครับ ให้ดูฝั่งนี้ก่อนครับผม นี่ครับภายในครับดูแผงประตู นะครับผมนี่นะ ถัดมาครับ นี่ดูเบาะดูภายใน นะครับผมนี่นะตัวนี้ครับตัว พักแขน เนี่ยแล้วแต่แบบนี้ครับ บัตร ตรงนี้ครับแอร์หลังอันนี้อันนี้ฝากให้ดูอีกจุดหนึ่งครับนี่มีแอร์หลังมีอะไรนะ ไปเดี๋ยวไปต่อกัน มาครับทีนี้มาดูในส่วนของด้านหน้า แผงประตูครับเช่นเคย ให้ดูกันครับ ตัวปรับเบาะ memory ต่างๆนะครับนี่อยู่ที่แผงประตูนะครับผม แล้วก็ตัวปรับกระจกนี่นะที่แผงประตูนะครับ ถัดมาครับดูด้านหน้า ตัวนี้ครับจะเป็นสวิตช์สวิตช์ไฟนะครับผมแล้วก็ตัวเปิดปิดกุญแจเบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะตัว P ตัวนี้เป็นเบรกมือ มาในส่วนของตัวแดชบอร์ดครับ นี่ครับ ค่อนข้างเรียบร้อยครับสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวดูเลขไมล์สักนิดสักนิดนึงครับว่าคันนี้ไมล์เท่าไหร่นะครับผม เก้าหมื่นห้านะครับผมนี่เลขไมล์นะครับ คันนี้นะให้ดูกัน รวมถึงนี่ ตัวฟังก์ชันต่างๆครับ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับผม เนี่ยตัวเบาะ ปรับ ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเคจะขออนุญาตลองสตาร์ทสักนิดนึงนะครับ นี่ครับพวงมาลัย multifunction นะครับแล้วก็มี paddle shift นะ นี่ครับอยู่ซ้ายขวานะ นี่นะ นี่ครับ ไฟบอกสถานะต่างๆ ทีเดียวติดนะครับผม นี่ครับให้ดูกันก่อนนะครับผมนี่ตัวหน้าตา นี่ครับแล้วดูฟังก์ชันภายในต่างๆนะครับ ตัว ที่วางแก้วนะครับผมตัวนี้นะ ครับก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับ สำหรับตัว เบนซ์ ซี สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ครับตัวนี้ตัว หนึ่งจุดแปด นะครับผม แอร์ครับอ่าให้ดูอีกทีนึงแอร์แอร์แยกซ้ายขวานะครับผม ก็ นี่เปิดจอสักแป๊บหนึ่ง เป็นจอทัชสกรีนนะครับผม อันนี้นะก็ ต่อมา หลังคาอ่า อันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านบนสักนิดนึงครับ ในส่วนของหลังคานะ อ่า นี่ครับ เห็นไหมอันนี้มันเป็น moon roof นะ เนี่ย ตรงนี้มีที่ปิดได้นะครับผม นี่นะครับ ตัวหลังคานะ เปิดปิดได้ปกตินะครับ เนี่ยกระดกได้ โอเคครับผม อ่าในส่วนไฟครับ อืม แต่ได้ปกตินะครับผมด้านบนนะ โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของ จอสักนิดนึง เป็นจอทัชสกรีนนะครับผม ครับนี่ครับรายละเอียดต่างๆ ครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้ อ่า ให้ดูครับ ดูรอบครับ ขออนุญาตครับผมนี่ จะให้ดูรอบการเดินของคันนี้ครับว่ารอบเดินนิ่งๆนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ตัวปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะครับ ก็ลองเล่นดูกันฮะ นี่นะเล่นชิป แล้วก็ เอ่อ นี่ครับ ตรงนี้จะมี cruise control สองมุมนี้ นี่ครับพวก cruise control จะอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับ เป็นการไฟเลี้ยวปัดน้ำฝนนะ อยู่ฝั่งซ้ายนะครับผม ก็ใครสนใจครับคันนี้ ฝากไว้ ก็เดี๋ยวมา พูดคุยกันได้นะครับผมนี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูกันสักครู่หนึ่งนะครับผม มาครับมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องครับนี่นะ ตรงนี้ครับดูความเรียบร้อยครับ ห้องเครื่องครับหน้าตาแบบนี้นะนี่ ลองดูกันครับผมใครที่สนใจครับผมมองหาอยู่ครับ คันนี้เครื่องเดินนิ่งๆนะ นี่ครับผม ก็ลองดูครับฝากไว้ครับ เป็นอีก คันหนึ่งครับที่อยากให้ลองมาสัมผัสดูครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเบนซ์อยู่นะครับผมนี่นะคันนี้ครับ ตัว C สองห้าศูนย์ ซี จี ไอ ครับคันนี้เครื่องพันแปดนะ คันนี้ครับ ราคาตั้งไว้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างนะครับผมขอโทษครับ นี่ครับของฝั่งคนขับ นี่ครับผมให้ดูซอก อีกทีหนึ่งโอเค นะครับคันนี้ครับอ่ะเราทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งครับเบื้องต้นนะคันนี้ครับ ซี สองห้าศูนย์ ครับ ซี จี ไอ หนึ่งจุดแปด ครับปี สองพันสิบสาม นะครับผมนี่หน้าตาแบบนี้ครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับแอร์แยกซ้ายขวาจอทัชสกรีนหลังคา moon roof ครับเบาะหนัง ล้อ AMG คอสิบแปด ครับและที่สำคัญไมล์เพียง เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผมราคานี้ครับราคาตั้งไว้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นี่นะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ หก สอง แปด เจ็ด ศูนย์ นะครับผมเจี๊ยบนะครับ นี่ครับคันนี้ดูรถได้ที่บางพลีนะไม่ไกลมาก สมุทรปราการ นะครับผมนี่อ่ะฝากไว้อีกหนึ่งคันแล้วกันสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามเช่นเคยนะครับผม นี่ครับไม่ว่าจะรถบ้านรถอะไรเงี้ยครับ ถ้าเจอครับสวยถูกใจนี่จะมานำเสนอกันอย่างนี้แน่นอนนะฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ